โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม มาบอกรายละเอียดต่างๆนะฮะ ละเอียดแบบละเอียดยิบ นะฮะ รายละเอียดและราคาขายของพวก Dream Team Power Pack นะครับผม Dream Team Power Pack นะฮะ ก็ เป็นไอเทมที่ ค่อนข้างที่จะเก่งมาเลยอะนะครับผม นะฮะค่อนข้างค่อนข้างที่จะเก่งมาเลย อารมณ์เหมือน feature แหละนะครับผมก็ไม่ได้แบบเวลตันหรอก น่าจะมีอัพเวลสักห้าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น นะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็พวกทีม playstyle เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวธรรมดานะครับผม ค่อนข้างสูงกว่าตัวธรรมดานะ โอเค โอเค มา Premium Pack นะครับผม Premium Pack นะครับผม Premium Pack จะมีอยู่สามแพ็คด้วยกันนะฮะ แพ็คบาซ่า แพ็คบาเยิร์น แพ็คเมียนยูนะฮะ ราคาต่อแพ็คเนี่ย สองพัน eFootball coin สองพัน ทองนะครับผม สองพัน ทองนะฮะ แล้วก็ Legendary Player Card คูณหนึ่ง Exclusive นะครับผม นะฮะ ไม่มีให้เปิดแน่นอน ซื้ออย่างเดียว นะ Legendary Player คูณหนึ่ง Feature Player คูณสิบ นะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สี่พัน Training คูณ สิบห้า ใบนะครับผม นะ วางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เดือนหก แน่ๆ นะฮะ มาดูรูปตัวอย่าง นี่ครับผม แพ็คบาซ่ารูปประมาณนี้ อันซูฟาติเป็นตำนานนะ เป็น Legendary ครับผม โอ้โห อารมณ์ไหนไม่รู้เหมือนกันนะอันซูฟาติ แปดสี่เท่านั้น นะฮะ แปดสี่เท่านั้นนะครับผม ส่วน feature ก็หุ้ยเปดรีน่าสนมาก นะฮะ เปดรีน่าสนมาก เดยองนะครับผม มีเทสเตเกนนะ อาราโคประมาณนี้นะ ถือว่าเจ๋วนะ นะฮะ บุสเกตอย่างเงี้ย จาเดียวบา นะ เดมเบเล่ ปีเก้ โอบา แล้วก็เดนิเอลเวสนะครับผม อันนี้คือแพ็คของบาซ่า นะฮะ ถ้าซื้อปุ๊บได้ตามนี้แน่นอน นะฮะ เมียนซูฟาติเป็นตำนานนะครับผม นะฮะ อันนี้แพ็คบาซ่าแพ็คแรกนะ ราคา สองพัน ต่อแพ็คนะครับผม สองพัน ต่อแพ็คนะ แพงนะ แพ็คละเจ็ดร้อยบาทอะนะฮะ แพ็คละเจ็ดร้อยอะนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะฮะ บาเยิร์น หน้าตาประมาณนี้ พร้อมลายเซ็นนะ อันนี้ Legendary พร้อมลายเซ็นนะ ทุกอันเลยนะ นะ พร้อมลายเซ็นของตัวที่เป็น Legendary นะฮะ บาเยิร์นเนี่ยมีอุปาเมกาโน่เป็น อ่า Legend นะฮะ เลวานเก้าสาม คิมมิก นะฮะ นอยเออร์ นาบรี โกเรสกา นะฮะ อัมโซ เดวี่ ซาเน่ มุลเลอร์ นะครับผม มูเซล่า แล้วก็ปาวา นะก็ดาวเด่นทั้งนั้น นะฮะ สองพันทองมันก็ต้องประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ที่เป็น อ่า Premium Pack แมนยูไนเต็ด นะครับผม แมนยูไนเต็ด มีเรดฟอร์ด โอ้โห มีแรชฟอร์ดเป็น Legendary ถ้าเปลี่ยนเป็นแรชฟอร์ดเป็นโดเนี่ย จะดีมากเลยนะ <laughs> นะและเลเซนโดด้วย โอ้โห Legendary แต่ละทีมเนี่ย ก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบแบบ partner หลักอะตัวนักเตะที่เป็น partner หลักๆด้วยนะฮะ โอเคแรชฟอร์ดนะผมมีโด มีบรูโน่ มีลูกชอ มีวาราน มีเดียนะฮะซานโช ป็อกบา แม็กไกวเฟร็ด แล้วก็ <laughs> วันมิสกาโอ้โหเฟร็ดกับแม็กไกวเนี่ยสุดๆเลยฮะ สีดาวด้วยนะสองคนนี้ สีดาวด้วยนะ โอเค อันนี้คือ Premium Pack มีสามทีมนะครับผม Premium Pack มีสามทีม แล้วก็แพ็คคลับนะฮะ แพ็คคลับก็คือแพ็คสโมสรที่ไม่มี Legendary ราคาต่อแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย coin นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย eFootball coin นะฮะ สิ่งที่จะได้ฟีเจอร์สิบเอ็ดคน อี เอ็กซ์ พี สี่พัน Training สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ด เจ็ด นะ เจ็ด อันนะครับผม แล้วก็วางจำหน่ายวันที่ สิบหก นะ มีสามทีมเหมือนกันนะครับผม อาร์เซนอลนะฮะ บุกโยซาก้าเนี่ยโคตรน่าสนเลย มาติเดกาดอย่างเงี้ย มันเป็นพวกดาวรุ่งไงนะฮะ มันเป็นพวกดาวรุ่ง แต่การออกแบบการ์ดก็ถือว่าดีนะ นะฮะ อันนี้ก็เจ๋ว อันนี้เป็นเอาเหมือนปีศาจแดงมาไว้ข้างหลังเลยนะครับผม บาเยิร์นก็ ก็ ก็เป็นโลโก้บาเยิร์น บาซ่าเนี่ยก็โลโก้บาซ่านะฮะ โอเค อาร์เซนอลนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อันไหนสวยสุด โรม่านะครับผม มีโรม่าด้วยป่ะ นะ มีเซลติก นะฮะ ไม้หมด นะฮะ ไม้หมด โอเค นี่คือสามแพ็คคลับนะครับผม เป็นแพ็คคลับนะฮะ เป็นแพ็คคลับที่จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เหมือนกัน ก็คือ สิบหก ก็คือมาหมดเลยอะ มาหมดนี่เลยนะฮะ มาหมดนี่เลย ซื้อกันไปดิ ซื้อกันไปดิ นะฮะ แต่อันนี้ก็น่าสนนะ Premium Pack Club เนี่ยน่าสนนะ นะฮะ น่าสนนะ โอเค ต่อไปนะครับผม Premium Ambassador Pack นะฮะ อันนี้คือโคตรสุด มีอยู่สองแพ็คด้วยกันนะฮะ มีสองแพ็คด้วยกันก็คือ เมสซี่กับเนย์มาร์นะครับผม เมสซี่กับเนย์มาร์เป็นสองคนที่เป็น partner กับคนนี้มาอย่างยาวนาน นะฮะ อย่างยาวนานนะครับผม โอเค นะฮะ สองแพ็คนี้ ก็ความพิเศษก็นี่แหละนะฮะ ทีมเป็นสไตล์ ก็คือตันอ่ะ ก็คือตันอ่ะนะ ไม่ต้องอัพอ่ะนะฮะ ส่วนราคานะครับผม ราคา สองพัน เท่ากับตัว Premium Club Pack เลยนะครับผม สองพัน สิ่งที่จะได้นะฮะ Legendary Player Card คูณหนึ่ง อันนี้เป็น เป็นเมสซี่กับเนย์มาร์อยู่แล้วนะฮะ แต่มันแยกกันนะ มันแยกแพ็คนะครับผม มันไม่ได้อยู่ในเดียวกันนะ คนละแพ็คนะ นะแล้วก็ featured player คูณสิบนะครับผม featured player คูณสิบอันนี้อาจจะไม่ใช่ทีม แต่อาจจะเป็นพวกแบบที่โดดเด่นอะที่โดดเด่นที่ที่ไม่ใช่แบบทีมแพ็กอะอาจจะเป็นมีเอ่อมีเปปปี้มีฮาเลนมีอะไรมาอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ อี พี สี่พันสิบห้านะฮะ สี่พัน Training สิบห้า ใบวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เหมือนกันนะฮะ สองพัน นะครับผม นี่คือหน้าตาของแพ็คเมสซี่นะฮะแพ็คเมสซี่แต่รูปการ์ดเนี่ย การ์ดที่เป็นเมสซี่เนี่ยยังไม่ได้ออกแบบนะครับผม ยังไม่ได้ออกแบบให้เราลุ้นเอานะฮะว่าการ์ดจะเป็นเหมือนที่หลุดออกมาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการ์ดที่แบบมีความพิเศษใหม่ๆ น่าจะไม่ใช่การ์ดนั้นนะครับผม น่าจะเป็นการ์ดใหม่ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ พร้อมลายเซ็นนะฮะ พร้อมลายเซ็น โอเค อันนี้คือหน้าตาของเมสซี่นะ หน้านี้เหรอมั้ง อันนี้คือเนย์มาร์ครับผมนะ เป็นสองแพ็ค Premium Ambassador นะครับผม โอเค ก็วางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เหมือนกันนะฮะสำหรับสองแพ็คนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง มีอันไหนน่าเอาไหม โอ้โห เงินในกระเป๋าสั่นเลยนะอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ สั่นเลยครับผม โอ้โห นะฮะ บาซ่า แฟนบาซ่าคือ คือไม่พลาดแน่ๆ ดีแล้วไม่มีมาดริดนะฮะ ไม่มีมาดริดเดี๋ยวเสียเงินอีกนะครับผม แฟนบาซ่าไม่น่าพลาด มาขนาดนี้ก็คือโคตรสุดอะคือนี่คือ full team เลยนะ นะ อันนี้คือ full team นะ ผู้รักษาประตูนะฮะ แบ็กซ้ายอยู่ไหน แบ็กซ้าย แบ็กขวา ไหนแล้วแบ็กขวา เฮ้ย เดี๋ยว ผู้รักษาประตู แบ็กซ้ายอ๋ออันนี้เดนเนียลเวฟมันยืนได้แบ็กขวาเพราะว่าตำแหน่งปกติมันก็ตำแหน่งนี้นะฮะ กองหลังสองคนดีไงปีเก้กับอาราโค กองกลาง มีเอาเอ่อบุสเกตนะฮะมีบุสเกตมีเดยอง มีเปดรีนะครับผมกองหน้าซูฟาติ โอบา แล้วก็อ่าเดมเบเล่ คือ full team full team เลยนะฮะ ของบาเยิร์นก็เหมือนกัน full team ครับผมผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายแบ็กขวานะฮะ กองหลังสองคนอยู่ไหนอะกองหลัง เฮ้ย อ๋อนี่ไงหนึ่ง <laughs> นึกว่าไม่มีกองหลังนะฮะ ผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายแบ็กขวากองหลัง โอ้โหกองหลังคนเดียวนะฮะบาเยิร์นจิตใจทำด้วยอะไรนะครับผมชูลงชูเล่ไม่เอามาเลย แต่เกมรุกนี่เพียบนะฮะบาเยิร์นอาจจะ full full team ได้ไม่เต็มนะฮะเพราะว่ากองหลังคนเดียวเองจะ full team ยังไงวะเนี่ยแมนยูนะครับผมมีผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายแบ็กขวานะฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวากองหลังสองคนไหมสองคนกองกลางกองกลางกองกลางกองหน้าโอเคแมนยูกับบาร์ซ่า full team ได้เต็มเลยเต็มระบบแต่บาเยิร์นเนี่ยขาดกองหลังหนึ่งคนนะฮะเล่นหลังสามเหรอ โอเคนะครับผมนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ที่น่าสนใจนะแมนยูว่ะนะน่าสนใจคือแมนยูว่ะแหม แม่ นะฮะ แมนยูอันจริงมันก็น่าสนใจหมดแหละนะครับผม Legendary นะพร้อมลายเซ็นนะเว้ย นะฮะพร้อมลายเซ็นนะเว้ย โอ้โห ดีไม่ดีอนาคตอาจจะเป็นของเรก็ได้นะ นะฮะอาจจะเป็นของเรก็ได้นะ ก็ไม่รู้อะซื้อตุนเหรอไม่น่าได้มั้ง ซื้อตุนไม่น่าได้มั้งน่าจะมีเอ้ยมันก็ได้แค่มันคือมันโอนนักเตะให้กันไม่ได้ไงมันจะตุนได้ยังไงล่ะหนึ่งไอดีต่อต่อหนึ่งชุดนะครับผม ใครอยากใครรวยก็จัดไปสามชุดเลยนะฮะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องเป็นแฟนอาร์เซนอลจริงๆว่ะถึงจะเปิด นะฮะต้องเป็นแฟนอาร์เซนอลเพราะว่ามันไม่ได้มี Legendary มาด้วยนะครับผมโรม่าอย่างเงี้ยเซลติกอย่างเงี้ยอาจจะได้เฉพาะในประเทศนะ ถ้ามีแบบทีมไทยมาก็ก็ซื้อเหมือนกันนะ นะส่วนเมสซี่กับเนย์มาร์เนี่ยไม่ต้องห่วงน่าจะจัดกันทุกคนว่ะดูจากทรงแล้ว น่าจะจัดกันทุกคนราคา สองพัน นะครับผมเจ็ดร้อยบาทต่อแพ็คนะฮะเฉลี่ยแล้ว เจ็ดร้อยบาทต่อแพ็ค นะฮะก็ เด็กๆนักเรียนก็ ยั้งมือกันบ้างนะครับผม คนวัยโตวัยทำงานก็ตามสบายฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับข้อมูลนะฮะ ข้อมูล Dream Team Power Pack อย่างละเอียดพร้อมราคาขาย นะครับผมประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.